สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการใช้งานกุญแจ Smart Lock ยี่ห้อ DERMOVE รุ่น BT-PLUS สำหรับรุ่นนี้สามารถเลือกปลดล็อกได้ทั้งแบบสแกนลายนิ้วมือ ปลดล็อกผ่านแอปจากมือถือ แล้วก็ปลดล็อกด้วยลูกกุญแจสำรอง เราจึงต้องทำการตั้งค่าผ่านแอปที่ชื่อว่า eSmart Lock ซึ่งรองรับทั้ง Play Store ของ Android และ App Store ของ iOS กดติดตั้ง จากนั้นกดเปิดเพื่อเข้าใช้งาน กดตกลง ลงทะเบียน แตะยอมรับข้อตกลง แล้วป้อนชื่อบัญชี ใส่รหัสผ่าน 8 หลัก กดลงทะเบียน ใส่รหัสผ่านเมื่อสักครู่ที่ได้ป้อนเอาไว้ กดยอมรับข้อตกลงด้านล่าง แล้วลงชื่อเข้าใช้ แอปจะถามว่าเราจะผูกกับอีเมลหรือเปล่า ถ้าจะผูกก็คือกดผูกกล่องจดหมาย ถ้ายังไม่ผูกก็คือกดที่ไม่ได้รับการเตือนอีกต่อไป กดเปิดใช้งานบลูทูธ อนุญาต เมื่อเข้าสู่ระบบของแอปแล้ว จะเห็นว่ามี 2 แท็บด้านล่างนะครับ แท็บรายการ ซึ่งเป็นหน้าหลัก และแท็บของฉัน เรามาดูที่แท็บของฉันก่อน แท็บของฉัน ตัวนี้จะเป็นหน้าของการตั้งค่าแอปเป็นหลัก มาดูที่เมนูตั้งค่าแอป เมนูนี้เราสามารถผูกอีเมล เปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนภาษา แล้วก็ออกจากระบบได้เลย อีกจุดหนึ่งที่ควรจะดูไว้ก็คือที่แท็บบนสุด กดยืนยัน กดอนุญาต หน้านี้เป็นส่วนข้อมูลบัญชีผู้ใช้ แถบด้านล่างสุดจะเป็น QR Code บัญชีของเราเอง กลับไปที่แถบรายการ การเชื่อมต่อแอปกับกุญแจ BT-PLUS ผ่านบลูทูธทำได้โดยกดเพิ่ม Smart Lock หรือปุ่มบวกที่มุมบนขวา กดอนุญาต จากนั้นตัวแอปจะทำการค้นหา ตัวกุญแจ Smart Lock เราต้องทำการแตะที่จุดสแกนลายนิ้วมือ1ครั้ง เพื่อปลุกกุญแจ Smart Lock ให้พร้อมเชื่อมต่อ โดยจะเห็นว่ามีไฟสีฟ้ากระพริบอยู่ กด Refresh ที่มุมขวาบน เมื่อแอปเจอกับตัวกุญแจแล้ว ให้กดเพื่อเชื่อมต่อ จะเห็นว่าตอนนี้ ตัวกุญแจเชื่อมต่อกับแอปแล้ว กดเข้าไป จะเจอกับ หน้าเมนูหลัก ที่หน้านี้ก็จะมีเมนูอยู่ทั้งหมด 7 เมนู สามารถกดปลดล็อกได้โดยตรง ที่ปุ่มปลดล็อกด้านบน มี จุดเปอร์เซ็นต์บอกระดับแบตเตอรี่ และ แถบที่บอกว่า ตัวแอปเชื่อมต่อกับตัวกุญแจแล้ว แถบสีเขียว ถ้าเกิดว่าหลุดการเชื่อมต่อจะเป็นแถบสีแดง ที่หน้าหลักนี้นะครับ แนะนำว่า ให้กดโหมดการเชื่อมต่อที่รวดเร็ว เปิดไว้นะครับ โหมดนี้มีไว้เพื่อสำหรับ เราจะได้ ไม่ต้องไปกด ปลุก ที่ตัวกุญแจให้ตื่นบ่อยๆ เพราะว่าเพื่อเป็นการประหยัดแบตเตอรี่เนี่ย ตัวกุญแจเขาจะตั้งมาที่ 1 นาที ถ้าไม่มีการใช้งาน เขาก็จะกลับไปที่โหมด Standby มาดูที่เมนูชื่อล็อกอัจฉริยะก่อนนะครับ เมนูนี้ใช้สำหรับเปลี่ยนชื่อล็อก โดยเราจะเปลี่ยนเป็น Front Door ก็ได้นะครับ เพื่อให้จำง่ายขึ้นว่า เป็นกุญแจตัวนี้ นะครับ ตั้งค่าสำเร็จแล้วก็จะเห็นว่าชื่อกุญแจด้านบนเปลี่ยนเป็น Front Door ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงแท็บ การเชื่อมต่อเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือให้เรากดคลิกเพื่อเชื่อมต่อไปแค่นั้นเองนะครับ สำหรับแท็บปลดล็อกตำแหน่ง แท็บปลดล็อกตำแหน่งก็ แนะนำให้เปิดไว้เช่นกันนะครับ แท็บปลดล็อกด้วยตำแหน่งนี้มีไว้สำหรับ แสดงในประวัติบันทึกการปลดล็อกด้วยบลูทูธนะครับ ว่า ตัวกุญแจได้มีการปลดล็อกอยู่ที่ ตำแหน่งไหนในแผนที่ ประมาณนี้นะครับ ใช้ดูคร่าวๆได้ สำหรับแถบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวยกเลิกการผูกสมาร์ทล็อก ตัวนี้จะเป็นการรีเซ็ต กลับคืนสู่ค่าโรงงานนะครับ ลบการตั้งค่าทั้งหมดทิ้ง แล้วก็กลับไปเป็นตัวกุญแจที่เหมือนกับเพิ่งออกมาจากกล่องใหม่ๆเลย ต่อไปเป็นโหมดการจัดการผู้ใช้นะครับ สำหรับเมนูการจัดการผู้ใช้ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นปุ่มบวกด้านขวามือ เมนูนี้จะเป็นเมนูสำหรับการเพิ่มลายนิ้วมือเข้าไป ซึ่งเพิ่มได้สูงสุด 15 ลายนิ้วมือ โดยที่ลายนิ้วมือที่ 1 และ 2 จะเป็นแอดมิน ใส่ชื่อเข้าไปแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรารีบวางนิ้วที่จุดสแกนลายนิ้วมือนะครับ ประมาณ 5 ครั้งนะครับ เพื่อลงทะเบียนลายนิ้วมือ นะฮะ เมื่อลงทะเบียนลายนิ้วมือสำเร็จแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ โดยเราสามารถเพิ่มลายนิ้วมืออื่นๆได้ด้วยวิธีการเดียวกัน ที่หน้า การจัดการผู้ใช้นี้นะครับ เราสามารถ ลบลายนิ้วมือออกได้ด้วยการ กดค้างไว้นะครับ จะเห็นว่ามีเมนูลบลายนิ้วมือ ขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูการจัดการการอนุญาต เมนูนี้นะครับ มีไว้สำหรับการให้สิทธิ์บุคคลอื่นได้ปลดล็อกตัวกุญแจ BT Plus นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันเหมือนกัน โดย เราไปที่การแบ่งปันบัญชีนะครับ ป้อนชื่อของข้อมูลผู้ใช้เข้าไปนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือไปที่ สแกน QR Code นะครับ แล้วก็กด สแกน QR Code ของหน้าข้อมูลผู้ใช้ เพื่ออนุญาตให้เขา ปลดล็อกตัวกุญแจนี้ได้นะครับ ผมจะสาธิตโดยการ ใส่ชื่อ ผู้ใช้ท่านหนึ่งลงไปนะครับ เมื่อเราอนุญาตแล้วเนี่ย เบื้องต้นจะถูกเซตค่ามาที่ 24 ชั่วโมง ก็คืออนุญาตตลอดเวลาก่อนนะครับ แต่เราสามารถที่จะเข้าไปเซตวันเซตเวลาที่ จะให้สิทธิ์กับ บุคคลท่านนั้นได้นะครับ และเมื่อไม่ต้องการให้สิทธิ์แล้วนะครับ ก็กดลบที่ ปุ่มกากบาทสีแดงได้เลยนะครับ เป็นการยกเลิกการแบ่งปันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ แบ่งปันแบบออนไลน์ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะให้สิทธิ์ บุคคลอื่นเพื่อปลดล็อกฉุกเฉินจากระยะไกลได้แบบออนไลน์นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับก็คือเมนูประวัติ ที่เมนูนี้เราสามารถดูบันทึก การปลดล็อกด้วยบลูทูธ แล้วก็บันทึกการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือได้นะครับสำหรับบันทึกการปลดล็อกด้วยบลูทูธเนี่ย ก็จะสามารถดูได้ทั้งชื่อผู้ปลดล็อกวันที่และเวลานะครับรวมถึงตำแหน่ง ที่ ได้ทำการปลดล็อกตัวกุญแจ BT Plus นะครับ ส่วนบันทึกการปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือเนี่ยเราจะดูได้เพียงแค่ชื่อของผู้ปลดล็อกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับ การใช้งานกุญแจสแกนลายนิ้วมือรุ่น BT Plus ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิด ท่านใดมี ปัญหาหรือข้อซักถามข้อสงสัยอะไรสามารถ ติดต่อได้ผ่านทาง LINE ID dermathai นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage DERMOVE THAILAND ครับผม ขอบคุณมากครับ